สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับต้องนะครับเลยตามเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไปไหว้พระทำบุญกันดีกว่าครับไป สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ เราจะไปทางด่วนที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ นครปฐมกาญจนบุรีครับ โดยเราจะขึ้นทางด่วนนะครับ เส้นนี้ตรงถนนมาลัยแมนครับ โอเค ไปครับ ลุย let's go แล้วตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ วัดพุทธกาญจนมุนีนะครับตำบลหนองหญ้า อำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ และเวลาที่ผมเดินทางมาถึงนะครับ เป็นเวลาช่วงเย็นนะครับ บรรยากาศในวัดนะครับก็ค่อนข้างจะเงียบแล้วนะครับ เพราะว่า พระก็ เตรียมจำวัดเย็นแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอเล่าประวัติวัดนี้ก่อนนะครับ วัดนี้ชื่อว่าวัดพุทธกาญจนมุนีนะครับ หรือว่าวัดวังปลาหมูครับ วัดพุทธกาญจนมุนีนะครับ วัดวังปลาหมู เป็นวัดที่ร่มรื่น ร่มเย็น ผู้คนไม่พลุกพล่านมาก ทางวัดมีการจัดให้ทำบุญสังฆทานขอขมาเจ้ากรรม ถวายเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ศรัทธา กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรหลวงพ่อหยกขาว สามารถเข้ามาทำบุญกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทุกวัน ด้านหน้ามีรูปปั้นไอ้ไข่กราบไหว้ ขอโชคลาภ และมีวัตถุมงคลให้เช่าบูชา ก่อนที่จะขึ้นไปภายในถ้ำซึ่งตั้งอยู่บนเขา จะต้องเดินขึ้นบันไดไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ที่ซุ้มบันไดจะมีพ่อปู่พญาอนันตนาคราช และแม่ย่าอุสาอนันตวดี อยู่ด้านหน้าทางเดินขึ้นบันได เมื่อผ่านซุ้มบันไดขึ้นไปประมาณ ห้าสิบ เมตร ด้านฝั่งซ้ายมือจะพบมณฑลหลวงพ่อหยกขาวมหาลาภ เมื่อเดินขึ้นบันไดปูนไปประมาณอีก สองร้อย เมตร จนสุดบันไดก็จะเจอทางเข้าถ้ำ ชื่อว่าถ้ำพระนิมิตเรืองรอง มีประตูเหล็กบานใหญ่ปิดตลอดเวลา แต่เราสามารถเปิดเข้าไปได้ ที่ต้องปิดตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้ลิงเข้าไปในถ้ำไป นั่นน่ะ ตรงขึ้นไปเลย ไปอีก ไปอีก เออ เดินตรงขึ้นไปอีก ตรง ตรงขึ้นไปอีกนั่นแหละ เดิน เดินไปอีก เดินไปอีก ไม่เคาะระฆังด้วยล่ะ มีระฆังอยู่เห็นป่ะ ระฆังอะไรเห็นป่ะ เชือกแดงๆอ่ะ สวยมากครับหลวงพ่อท่านสวยมาก ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันในถ้ำพระนะครับ บรรยากาศนะครับในนี้ค่อนข้างจะสะอาดมากเลยครับ เย็นสบายนะครับ พื้นเพินถูสะอาดนะครับ และตอนนี้ก็ไม่มีคนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมมาถึงตอนเย็นแล้ว ประมาณสี่โมงครึ่งเกือบห้าโมงนะครับ บรรยากาศนะครับเรามาเดินดูความสวยงามของถ้ำกันดูครับมาผมชอบมากเลยครับ พื้นสะอาดมาก เนี่ย พื้นเนี่ย ถูมันแป๊บเลยเหมือนไม่มีฝุ่นเลยอะแล้วที่นี่พัดลมก็จะเปิดทุกตัวเลยนะ เย็นสบายครับ เดี๋ยวผมขอไหว้พระก่อนนะครับ โอเคชอบพื้นอ่ะ พื้นสะอาดมากเลย เหมือนมีใครมาถู ถูไม่มีฝุ่นเข้ามาเลยอ่ะ เหมือนเดินไม่เหยียบฝุ่นเลยอ่ะ พื้นสะอาดมาก ดูแลอย่างดีเลย ลองเดินดูไปเรื่อยๆนะ ดูบรรยากาศถ้ำไป จะมีพัดลมเปิดทุกจุดเลยนะ พัดลมเปิดทิ้งไว้หมดเลย บรรยากาศในถ้ำพัดลมใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยตอนแรกกะจะเดินใส่รองเท้าเข้ามาแล้ว เห็นพื้นสะอาด ก็เลยรีบถอดรองเท้าซะก่อน
เขาบอกมีทางบอกด้วย
อืม ทำไมคนมาเที่ยวน้อยจังเลยนะ หรือว่าไม่รู้กัน
มากเลย นี่มันเย็นแล้ว
หรือว่ามันมันเริ่มเย็นแล้ว
มันเย็นแล้วมาก
เรามาเย็นเกินไปไหม
แต่ว่าที่เราไม่มี
ไป เอาดีกว่า
นี่ก็ดูเขาอ่านอยู่
อ่านดีกว่าอ่ะ